สวัสดีครับผมช่างต้อมเพชรบุรีนะครับโรงกลึงช่างต้อมวัดสินเพชรบุรีครับวันนี้เรามา กลึงแกนปั๊มน้ำมันเครื่องกันนะครับกลึงเพื่ออะไรครับเพื่อหลบก้านนะครับผมเดี๋ยวผมจะ เอากลึงเสร็จแล้วไปใส่ในแข้งให้ดูกันนะครับว่ามันหลบก้านยังไงนะครับผมสำหรับรถชัก5เลยนะครับ ตอนนี้นะครับแม้แต่เป็นก้าน2จังหวะชัก5แล้วนะครับผมก็ยังไม่พ้นนะครับยังติดแกนปั๊มอยู่นะครับ ลูกค้าไม่อยากเจียก้านนะครับอยากให้ก้านมันคงทนสวยงามแบบเดิมนะครับผมก็มานะครับกลึงแกนปั๊มเอาแทนละกันนะครับผม จุดที่เราจะกลึงนะครับเราก็ กลึงประมาณจุดนี้นะครับผม นี่นะครับผม กลึงนะครับผมครึ่งเดียวนะครับก้านสูบมันจะผ่านตรงนี้นะครับส่วนด้านข้างจะเป็นข้อเหวี่ยงผ่านนะครับผมถ้าข้อเหวี่ยงไม่ได้ครอบโตนะครับก็ไม่ต้องกลึงเลยนะครับผม อันนี้แกนปั๊มนะครับผม ไม่ตรงนะครับผม มาแบบไม่ตรงนะครับผม อาจจะมาแบบคด นะครับผมก็ นิดหน่อยนะครับผม ก็กลึงได้นะครับ นี่นะครับผม เวลากลึงผมจะลากออกนะครับผมนี่ครับ ดึงออกนะครับลากออกมานะครับ เพราะว่าเคยกลึงดันเข้าไปแล้วมันงัดนะครับ มีแตกนะครับแกนปั๊มงอเลยนะครับบางตัวกลึงบางมากๆถึงก็ขาดได้เลยนะครับผม นี่ครับ เวลากลึงก็จะทำการ กลึงนะครับถอยหลังออกนะครับผมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับในการกลึงเหล็กเหนียวๆแบบนี้นะครับอย่างแกนปั๊มน้ำมันเครื่องของแท้ติดรถเลยนะครับ ก็ของใครนะครับผมหมุนแล้วก้านมันติดรู้สึกว่าติดเฉียวๆนะครับเอามากลึงได้นะครับอย่าไปฝืนใส่นะครับเดี๋ยวก้านมันไปชนแกนคดแล้วน้ำมันเครื่องไม่ขึ้นลูกสูบจะติดเอานะครับผม นี่ครับผม ก็ กลึงประมาณนะครับลดออกไปสัก1 มิลนะครับ1 มิลครึ่งก็ได้นะครับผมเพราะว่าตัวนี้ใส่ชัก5 มิลก้านไว100นะครับผม ก้าน2จังหวะนะครับก็ติดไม่เยอะหรอกติดอยู่ประมาณครึ่งมิลถึง1 มิลนะครับ ก็กลึงเนียนๆขาวๆไปเลยนะครับผม นี่ครับ อีกสักหนึ่งครั้งครับผมเก็บงานหน่อยครับ นี่ครับขาวๆเนียนๆไปเลย เอาละครับกลึงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ ก็จะได้ตรงนี้นะครับช่วงก้านสูบนะครับจะแหว่งออกไป นะครับผมจะคลอดออกไปนะครับผมต่อไปนะครับไปดูที่แข้งกันนะครับผมว่า มันพ้นแล้วหรือยังนะครับผมนี่มาดูแข้งกับข้อเหวี่ยงก่อนนะครับ ก็มาดูที่ด้านของแข้ง นะครับผมก็ใส่ นะครับผม เฟืองปั๊มเข้าไปก่อนนะแบบนี้ ใส่เฟืองปั๊มเข้าไปก่อนเลยนะครับ เพราะเราถอดไปกลึงมานะครับเมื่อกี้นี่นะครับ แล้วก็ จัดให้แน่นสักหน่อยนึงนะครับผมกันหลุด แต่จริงๆยิ่งหมุนเข้ามันยิ่งตึงนะครับตัวนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ครับแกนปั๊มเสร็จเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมหมุนได้นะครับเสร็จเรียบร้อย นี่ครับ ต่อไปก็เราจะเอาข้อเหวี่ยงชัก5นะครับก้าน2จังหวะนะครับนี่ ของลูกค้านะครับมาใส่ เดี๋ยวขี้อลูมิเนียมออกก่อนนะครับผม นี่เราจะลอง ใส่แบบคร่าวๆดูนะครับผม ใส่แบบ ลองหมุนดูนะครับว่า มันจะหมุนผ่านได้ไหมนะครับนี่ครับ ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมทีนี้ก็ลองหมุนดูนะครับนี่ครับ นี่ครับพ้นเรียบร้อยแล้วนะครับผมเห็นไหม ช่วงแกนปั๊มนะครับผมนี่ช่วงนี้ นะครับช่วงก้านกับแกนปั๊มนะครับผ่านเรียบร้อยแล้ว นะครับนี่ ไม่ชนนะครับถือว่าใช้ได้แล้วนะครับผม ต่อไปก็หมุนดูครับผมนี่ครับ เห็นไหมครับ ผ่านครับผมใช้ได้นะครับไม่ชนเลยไม่มีกระดิกเลยนะครับผม ก็ใครสนใจก็ส่งมาทำได้ครับอะไหล่นะครับอะไหล่ซิ่งอะไหล่ซ่อมบำรุงทุกรุ่นทุกชนิดนะครับผมจัดเซตให้แบบนี้นะครับเอาไปล้างประกอบง่ายๆกันเลยขอบคุณครับสวัสดีครับ